ค่ะ มื้อนี้ก็ยายพามาชมธรรมชาติริมคลองเนาะค่ะเนาะ นั่นจ้ะ นกเพิ่นก็มาจับกลุ่มหาปลากินกัน อยู่คลองธรรมชาติเนี่ยเนาะค่ะ มีแต่โตใหญ่ๆ เลยค่ะ อันนี้ก็น่าจะรอจับปลาซิวเนาะค่ะเนาะ นู่นน่ะจ้ะ หั้นก็หยอกเย้ากัน นั่นจ้ะ ก็ตลอดแนวคลองเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รอน้ำก็ น้ำเริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงหนึ่งน้ำลดเพิ่นว่า ช่วงนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้ว ค่ะ มาชม ยายจะขยายให้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ นกก็ นี่ค่ะ ทั้งเสียงนกเสียงกาเนาะค่ะ โตใหญ่ใหญ่ <laughs> คลองธรรมชาติเนาะค่ะ เพิ่นก็เกาะอยู่ค่ะ ใต้ถุนบ้านเรือนเนาะค่ะเนาะ คอยจับจ้องกินปลาเนาะค่ะ มาเป็นคู่ก็มีเนาะค่ะเนาะ มาเดี่ยวก็มี นี่ค่ะ ค่ะ พอเพิ่นเห็นปลามันก็โฉบลง น่ะจ้ะ ได้ไปแล้วหนึ่งโตเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ตาไวมากเลยค่ะ นี่นะจ้ะ ว้าว บินอยู่ใกล้ๆ ยายก็มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ โฉบลงนั่น บ่พลาดเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ มาชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ค่ะ <laughs> ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ อยู่กันส่วนมากค่ะ อ๋อ อันนั้นนกเป็ดน้ำเนาะค่ะเนาะ บินล่อนลงเลยนะจ๊ะ สีดำนั่นคือนกเป็ดน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เกาะอยู่ข้างๆ ยายนี่แหละค่ะ ตัวน้อยใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็บ่ย้านคนดอกค่ะ เพราะว่าธรรมชาติเพิ่นมันก็อยู่ใกล้คนอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นั่นจ้ะ นกเป็ดน้ำก็เกาะค่ะ บินล่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็น่าจะอิ่มแล้วเนาะค่ะ เลยพัก พอดีมื้อนี้ยายมาสายเนาะค่ะ ก็เลยสิเหลือหน่อยละนก ปกติฝูงใหญ่เลยเนาะค่ะ นี่จ้ะ ธรรมชาติริมคลองเนาะค่ะเนาะ โอ้ บินล่อนมาค่ะ นกเป็ดน้ำตัวนั้นได้ละค่ะ ได้ปลาละค่ะ จึกลงไปก็ขึ้นมาเต็มปากเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะ ตาเพิ่นไวไวเด้อค่ะ ตาเพิ่นไว เฉียบคมมากค่ะ มองไปก็บินเข้าไปก็ชึบเลย ได้เลยค่ะ บ่มีพลาดเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ว้าว นกเป็ดน้ำตัวนั้นก็ได้อีกแล้วค่ะ ธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะ นั่นจ้ะ เกาะเต็มอยู่บนค่ะ นั่นน่ะ ต้นโกงกางเนาะค่ะเนาะ ทางพุ้นค่ะ โอ้ เสียงเรือเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ กระโจบลงอีกแล้วค่ะ <laughs> บ่มีพลาดเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะค่ะ ตาแหลมคมมากค่ะ โฉบเอา โฉบเอาเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นปลาซิวทะเลเนาะค่ะเนาะ เป็นปลาซิวทะเล นี่จ้ะ เกาะกันเป็นกลุ่มๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ย้านคนดอกค่ะ เพิ่นเคยชินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่นำคน อ๋อ ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ยายอาจจะแพนกล้องลงแน่ แน่ แน่ ตัวนี้ อาจจะมองเห็นปลาแล้วเนาะค่ะ นั่นจ้ะ อู้ อู้ นั่นจ้ะ <laughs> มาลุ้นกับยายเด้อค่ะเด้อ ลุ้นนกลงจับปลากันนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมเรือโดยสารเพิ่นผ่านทางนี้บ่เนาะค่ะ เสียงเรืออยู่ด้านหลังยาย โอ้ อาจจะบ่มาทางนี้ เพราะว่ามีทั้งเบิดสามแยกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอาจจะไปทางปากอ่าวพุ้นเนาะค่ะ โอ้ ขาวโพลนเต็มต้นไม้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ กินอิ่มแล้วก็พากันนั่งอยู่บนต้นไม้แน่ เสาเนาะ แน่เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะ ชมกันยาวๆ เนาะค่ะเนาะ นานๆ มาเจอทีเนาะค่ะ นี่ค่ะ น่า ตัวนั้นก็โฉบลงอีกแล้วเนาะค่ะ โฉบเฉี่ยวไปมาหากินค่ะ บางตัวก็จับได้ก็เอาไว้ในกระพุ้งแก้มเนาะค่ะเนาะ เอาไปฝากลูกเนาะค่ะ พู้นอยู่บนหลังคาบ้านก็มีค่ะ <laughs> โอ้ ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้พามาชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เก็บธรรมชาติริมคลองค่ะ นกเพิ่นหาปลากินเนาะค่ะเนาะ มาฝากค่ะ ค่ะ ยายฝากชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ